สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ สี่แยกบ้านทุ่มครับ มากิน เปรี้ยวหมูย่างเกาหลี พอดีแม่บ้านเพิ่น ว่าบ่อยากกลับไปกินบ้านเพิ่นเลยมากินอยู่ร้าน
คือแบบอะไรนะ ไม่ทงไม่ถามคนขับเลยว่าจะกินหรือไม่กิน
มัน ปุ้ยแมว พอดีเพิ่นหิวคักหิวแน่หิวโพดหิวโพ
ไม่ทงไม่ถามเลยค่ะว่าจะกินหรือไม่กินนะคะ
ครับ
ระดับนี้แล้ว
ขอโทษ
เอาน้ำโค้กขวดหนึ่งจ้ะ มีขวดเล็กไหมเอาขวดใหญ่หรือขวดเล็ก
เอาขวดใหญ่ก็ได้ครับ
คนชอบกินนะคะ
ขออนุญาตรีวิวนะครับ
รีวิวดีนะครับวันนี้
อ๋อ นี่กินกี่ชุดวันนี้คิดว่าจะกินได้กี่ชุด
กินตอนหิวเนี่ยไม่รู้นะแต่ตอนคือ
กินสัก ชุดหนึ่งสองชุด
ใช่ค่ะ
สามชุด
ชุดหนึ่งตอนนี้หมูแพงเราต้องกินแบบว่า
อ๋อกินลองดูก่อนใช่ไหมครับ โอเคครับเดี๋ยว
กินลองดูก่อนแล้วเราค่อยสั่งเพิ่มได้
จัดของช่วยก่อน ไว้ตรงนี้ครับ
ใช่ มีเห็ดเข็มทองป่ะจ๊ะ
อ๋ออันนี้เตาเอาใกล้ไม่ได้ครับ
มีสาบายนางไหมคะ อ๋อมีสามีแล้วจ้ะเนาะ ถามจะถามอันนี้บ่มีไหม
มาเด็กก็ได้กินเท่านี้ละ โอเค อันนี้เป็นร้านประจำเนาะ
ร้านประจำ
ร้านประจำทั้งซื้อกลับบ้านทั้งมา
ซื้อกลับบ้านบ่อย
ทั้งโดนๆมานั่งกินแล้วมื้อนี้มันหิวก็มานั่งกิน นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นย่างไปจักหน่อยกันครับซอยเพิ่นย่างแป๊บนึงกัน
มัน
โอ้บรรยากาศ
จะกระเด็นใส่ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่นานแล้วก็ตั้งหยุดๆตั้งหยุดๆเช็ดออกอยู่ไม่เป็นไร
เอาเบียร์ไหมพ่อ
ไม่กินครับ นี่
<laughs> มันคือหอมโชยมากค่ะ ดูดีไหมเอาเบียร์ไหมพ่อคุณเด้ ทำ YouTube กินเบียร์ไหมพ่อ
แป๊บนึง
ตามจริงไม่มีใครดื่มนะคะ
<laughs>
<laughs> ไม่มีใครดื่มนะคะ
แปลกเลยแม่บ้านก็ถามแปลกปกติบ่กินอยู่แล้ว
ก็ สลอ
นะครับ
ไม่มีใครดื่มนะคะ
โอ้แสงโอเคเลยบ่จำเป็นต้องใส่อันเอียงก็ ใส่ตัว LED light ที่ซื้อมาใหม่เลยครับ
โอ้คันแม่นซื้ออันนั้นเอามาใส่ได้เถียงกันอีหลีจ้ะเสียบตาคือหยัง
บ่ มันใส่บ่ได้ดอก อันลักษณะแบบนี้ใส่มันบ่คือครับ โอ้
ว้าวได้กินแล้ว
โชคดีมากนะนี่มีแต่โต๊ะเฮาครับ แต่มีโต๊ะผู้อื่นก็อยากอายเพิ่นอยู่เด้นี่มาถ่ายรูป
แค่เจะของคักแถว
แล้วมื้อนี้หิวแล้วครับว่าแม่บ้านก็บ่ต้องอายแล้วครับมันหิว เนาะ บ่หิวดอกเนาะบ่อายเนาะ
กินช้างและเป็นตัว
แต่ว่าความหมายคืออย่ามาซุ่นของกันลมเด้อนี่ครับ
อนุจ้า
เดี๋ยวลงอีกหน่อยกัน หาระยะที่มันโอเคกันครับสูงไปมันก็ดีโอ้มันนั่นโพด แต่ระยะนี้ก็พอดีเลยมัน
เอ้าทำไมมันชอบติดกระทะจังเลย
กำลังดี ตัวนี้ลงเครื่องนึงแล้วกันโอเค ผ่าน นี่ ถามเขาแต่ว่าอย่ามันซิดใส่ว่าเจ้าของอะซิดมาเองครับ
สวัสดีค่ะวันนี้จะพามากินเอาดัดจริต
ซ้อมไหมนะซ้อม
สวัสดี
ซ้อม ซ้อมอะไรนะซ้อม หิ้วตาม อะไรนะวันนี้ไม่มีคนนะนี่ร้านมีแต่เรานะครับ
วันนี้พามากินเนื้อย่างนะคะรอบ2
ให้ดูนะ
ทุ่ม
2 ทุ่มหน่อยๆหลังจากไปหาหมอมาเนาะ
ร้านเฮียเปียวจ้ะ หลังจากไปหาหมอเรื่องกระเพาะ
หมอบอกงดอะไรบ้างครับวันนี้
หมอบอกว่างดของเผ็ดของหมักของดองงดโกโก้
จัดซะเลย
งดสามีด้วยค่ะมันเผ็ด
นั่นเหรอ โอ้พี่ไม่ได้ดองนะ
ดองสิ5 เดือนดองครั้ง สวัสดีค่ะวันนี้จะพามากินเอาดัดจริต
ซ้อมไหมนะซ้อม
สวัสดี
ซ้อม ซ้อมอะไรนะซ้อมหิ้วตามอะไรนะวันนี้ไม่มีคนนะนี่ร้านมีแต่เรานะครับ
วันนี้พามากินเนื้อย่างนะคะรอบ2
ให้ดูนะ
ทุ่ม
2 ทุ่มหน่อยๆหลังจากไปหาหมอมาเนาะ
ร้านเฮียเปียวจ้ะ หลังจากไปหาหมอเรื่องกระเพาะ
หมอบอกงดอะไรบ้างครับวันนี้
หมอบอกว่างดของเผ็ดของหมักของดองงดโกโก้
จัดซะเลย
งดสามีด้วยค่ะมันเผ็ด
นั่นเหรอ โอ้พี่ไม่ได้ดองนะ
ดองสิ5 เดือนดองครั้ง
เออ ไม่เป็นไรนะ
เอามันไม่เข้า งดของเผ็ดของหมักของดองน้ำจิ้มไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ไม่ต้องใส่เยอะ
ถูกต้องครับ
อันนี้คือ อันเนี้ยคือแบบวุ้นเส้นมันเหนียวมากเลยค่ะดู
อืม อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงจะปรับกล้องหน้าให้โทษที
บ่เอา
ลืม หืม
บ่เอา
มันจะได้เห็นตำแหน่งไงว่า
บ่
แต่มันก็เข้าอยู่
เห็นสำนั่น
มันอยู่ตรงกลางอยู่ครับ ไม่เป็นไร คือบางคนเขาจะตื่นกล้อง ตื่นกล้องบางคนตื่นกล้องถึงตื่นไมค์เพราะว่าไปถ่ายวิดีโอหลายที่ส่วนมากเคยชำนาญเคยคล่องใช่ไหม พอเราเอากล้องไปส่องอย่างเงี้ย เอาไมค์ไปให้อย่างเงี้ยพูดติดติดขัดขัดๆเลยเพราะว่ามันเป็นภาวะแบบ ตื่นนะครับตื่นอืม
เพราะว่าเป็น ค่าแหน่ก็จะกองเจ้าของ
ใช่ครับคือทำเองมันโอเคอยู่แต่พอมีคนอื่นเข้ามา ถ่ายทำมันจะไม่ค่อยคล่อง พี่ก็เหมือนกัน พี่ก็พูดไม่เขาเรียกว่าพูดไม่เก่ง พูดติดติดขัดขัดเหมือนคนติดอ่าง เลยต้องฝึกพูดอยู่เรื่อยๆครับ พูดบ่อยๆถามว่าดีขึ้นไหมก็ยังไม่ดีขึ้นครับก็ยังติดติดขัดขัดอยู่ พยายามแต่หนูนานเนี้ยคล่องมากเวลาพูด หน้าไหล หายใจเราก็ไม่ทันครับ
อืม
แต่การพูดแบบนั้นมันก็เขาเรียกว่าใช้พลังเยอะนะเพราะว่า จังหวะการหายใจมัน เรียกอะไรนะมันน้อย
พูดได้ยังไงคนเดียว 3ชั่วโมง
ทิชชู่หน่อยครับ ขอทิชชู่หน่อย
เอาผักลงเอานะคะ
โอเค
อืม
นี่เย็นแล้วกินได้ อ้าวไม่แต่เราจริงๆเหรอ
นั่น3 ทุ่มเลยพ่อ
เหรอ
โรงงานเขายังไม่โรงงานเขาเลิกไง
อ๋อโรงงานเขาเลิกโอทีพอดีนะนี่
ใช่
เนี่ยงั้นแม่นโอที2 ทุ่ม
เออพระเจ้าก็ รีบกลับ
แล้วร้านปิดกี่โมงครับมัน ร้านปิดกี่โมง พอดีเลยใช่ไหม กับเขาเลิกงาน ก็มาถูกช่วงเห็นไหมครับ คนโรงงานก็กำลังเลิกงานนู้นกำลังออกมา เริ่ม
สมหิว
สมหิว
วันหนูว่าหนูกินคนเดียวมาสองสอง
อันนี้ชุดอะไรเลยชุดเล็ก
อันนี้มีชุดเล็กมันเป็นชุดละ100
ชุดละ100กินสองคนอิ่มพอดีไหมครับ
หนูสั่งสองชุด
พอดีอิ่ม เอาสองชุด
แต่ว่าก็สั่งวุ้นเส้นมาพิเศษ มาต่างหาก
โอ้แสดงว่าชุดละ100สองคนกำลังพอดีเพราะอิ่มเหมือนกันครับ
หนูสั่งวุ้นเส้นมาต่างหาก
เอาเพิ่มวุ้นเส้นอีกหนึ่งถาด แนะนำเลยถ้าใครจะมา กินที่นี่สองคนต้องสั่ง สองชุดชุดละ100ใช่ไหม
แนะนำแล้วแต่คนค่ะ
แล้วแต่คน <laughs> แล้วแต่คน บางคนกินเยอะกว่านั้น
อืม
ใช่ไหมครับ โอเค
ใช่
โอเค น้องนาอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนาะ โอเค
พาเพื่อกันคือดูวุ้นเส้นกับตาลหนึ่งต้องกินคนเดียว
เครื่องบินเลยไหม อิ่มแล้วปิดเลยเนาะ ปิดเลย
ปิดเลย อิ่มแห้ง
ปิดยังไงล่ะฮะ มันเหมือนแดงๆอยู่หนึ่ง อ๋อ off off เอาขึ้นบนหมุนตามเข็ม off
ไปมันก็ถึงเขาถึงเนี่ยแท้ กินแบบ
อร่อย
โอ้
อร่อยมากหรือว่าหิวมาก
หิวมาก คือแบบดูสิ
ทั้งหิวทั้งอร่อยใช่ไหม
กินหมดนะพ่อ โอ้ย เอาอย่าเอาน้ำไปด้วย
จะบินได้
จะได้น้ำโค้กวันหลังอ่ะไม่ต้องกินเยอะน้ำโค้กเลย กินไม่หมด เอาห่อใส่ถุงได้ไหม
ได้ก็ขอขวดเปล่าแกก็ได้แกไม่ขวดเปล่าอยู่ นี่ขวดแบบนี้ก็ได้ ในรถเราก็มี
เออไปเอามาเท ไอ้หนูไปเอามาเทให้ เปิดรถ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  เสียดาย คิดตังค์หน่อยจ้า ขอห่อน้ำโค้กนะคะ
ครับ พอเลย
<laughs> ตัวเล็กขึ้นยัง
ขึ้นแล้วครับ
เมื่อกินเนื้อย่างไม่หมดเราก็ต้องห่อค่ะ
ห่อโคก
ห่อน้ำโค้ก <laughs>
พอแล้วเนาะ
อ่านให้หมดอ่านให้หมด
เอาให้หมด
<laughs> เทรน น้ำโคกเด้อว่าแม่น้ำปลาเลยอย่าไปซื้อลง <laughs> โอเคค่ะ เท่าไหร่คะ
320จ้า
หนูสแกนจ่ายนะคะ
โอเค
เอ้าห่อแล้วเอากลับไผกลับมันติบัดนี้ลืมเอากลับนำ
วันนี้ร้านเปียวหมูย่างเกาหลีนะครับ 095-1688485 เบอร์นี้ยังเป็นปัจจุบันป่ะนี่
บ่จ้า
ที่เอา <laughs> เดี๋ยวสิได้บอกถูกถ้าเกิดมีคนมาเบิงเบอร์ไม่อยู่เส
อยู่ป้าย
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ
อ๋อครับนะครับ อันนี้เบอร์ปัจจุบันนะครับว่าหันเป็นปลายตาโดนเนาะเป็นท่านได้เปลี่ยนโอเค
จ้า
บ่ทันได้เปลี่ยนบ่ทันได้
<laughs> แม่นครับมันเปลี่ยนยากอยู่ต้องมีหลายขั้นตอน ครับครับโอเคครับขอบคุณครับ
หนูเอาน้ำกลับนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ